ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นช่วงที่เกษตรกรที่ทำนาปีในภาคอีสานเริ่มจะเตรียมการปลูกข้าวนะคะ การตัดสินใจเลือกแล้วก็เตรียมพันธุ์ข้าวที่ปลูกนั้นถือว่าสำคัญอย่างมาก ซึ่งครั้งนี้ทางเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกก็มีการพูดคุย และส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองเพิ่มเติมมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นการสืบทอดและก็คัดหาพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับท้องถิ่นค่ะ ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พ่อลบพันธุ์ผู้เกษตรกรจากกาฬสินธุ์สนใจศึกษาพันธุ์ข้าวพื้นเมือง
ไปหนึ่งนี่
ในงานมหกรรมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ไอ้บ้านใกล้หรือเคียงเขาสิ
อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งนำมาจัดแสดงให้ผู้มาร่วมงาน ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อนำไปปลูก พ่อลบก็เป็นคือกับชาวนาอีสานทั่วไป ที่ต้องเปลี่ยนมาปลูกข้าวในสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการ แต่พ่อลบยังยืนยันว่า
แกะออก
มักกินข้าวพันธุ์พื้นบ้านหลายกว่า
ขนาดเป็นข้าวสารนั่นน่ะ
โดยแบ่งที่นาแปลงน้อยๆสำหรับปลูกข้าวพื้นบ้านไว้กินเอง
ทนต่อ สภาพอากาศทุกอย่างทนต่อความแล้ง ความแห้งแล้งมันก็ทน โรคที่มาไอ้โรค เป็นเพลี้ยเป็นหนอนเป็นอันนี้มันมันสิบ่มักข้าวโบราณนั่น มันสิบ่มักกิน ที่เขาเขาผสมมานี่มันมาไม้เฮาปลูกนี่ ถ้าบ่บ่เปลี่ยนถึงสามปีนั่น แข็ง มันสิเป็นเม็ดแข็งเลยหนึ่งบ่อยากหนึ่งบ่อยากอ่อนนั่นน่ะเอาหนึ่งบ่อ่อนกินก็บ่แซ่บ
การอนุรักษ์และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชพันธุ์พื้นบ้าน เป็นแนวคิดเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือก ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ส่งเสริมให้เกษตรกร เป็นเจ้าของพันธุกรรมพื้นบ้าน โดยมีแนวคิดในการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมืองว่า จะต้องวางแผนเรื่องการตลาด ใส่จุดเด่น เพื่อสู้กับระบบตลาดที่กำหนดโดยระบบทุนส่วนใหญ่
ถ้าเมื่อผู้ผลิตผลิตบ่มีการตลาดเนี่ยมันก็เพียงแต่อนุรักษ์แต่มันก็บ่เกิดประโยชน์ เราต้องเอาเอาสิ่งที่มันขยายไปแล้วก็สามารถเกิดประโยชน์ในการทำการตลาดมีรายได้ให้กับเกษตรกรก็สามารถมันก็สิเฮ็ดให้พื้นที่ ที่เหยียบที่ยืนของเขาพื้นบ้านก็สิขยายออกไปแล้วก็สิมีข้อมูลทางโภชนาการสองสามารถกระจายแรงงาน สามารถลดรายจ่าย สามารถลดต้นทุนในการผลิต นี่คือให้สามารถชาวนาสามารถจะเริ่มตาอาปากได้ในการที่จะ สร้างรายได้กับกระแสบริโภคเพื่อสุขภาพของของเกษตรกร
เดือนมีนาคมนี้เป็นช่วงที่ชาวนาอีสานเริ่มเตรียมการปลูกข้าว การตัดสินใจเลือกและเตรียมพันธุ์ข้าวปลูก เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเกษตรกร ที่จะเลือกปลูกเพื่อขายตามระบบเศรษฐกิจเป็นหลัก หรือเพื่อสืบทอดพันธุ์ข้าวไทย ให้หลากหลายในวิถีเกษตรกร
ไอ้บ้านใกล้หรือเคียงเขาสิท้วงเลยว่า
นักข่าวพลเมือง จังหวัดขอนแก่น รายงาน